รู้หรือเปล่าว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าหลายคนเรียกโลหิตสมองตีบนะเป็นโรคที่เจอบ่อยมากๆแล้วบอกเลยว่า คือโรงพยาบาลที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะ หอผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตสมองแตกกระตีบนอนรวมกันเนี่ย30 เตียงเนี่ยเต็มทุกวันเนาะแล้วก็มีคนไข้ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยมาวันหนึ่งเป็น10 คนนะ ซึ่งสาเหตุส่วนมากเนี่ยมันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวหรอกนะเบาหวานไขมันความดันคุมไม่ดีสูบบุหรี่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะทุกคนดูคนนี้สิ อันนี้เนี่ยเป็นภาพเอ็กซเรย์เส้นเลือดคนไข้ของหมอไมค์เองแหละเนาะภาพนี้เนี่ยนะครับก็คืออันนี้เป็นหลอดเลือดสมองเห็นไหม นี่คือหลอดเลือดสมองนะครับคนนี้ได้ถูกการลากลิ่มเลือดไปแล้ว ถูกลากลิ่มเลือดไปแล้วตอนแรกเนี่ย จะเห็นว่านี่เส้นเลือดสมองซีกขวาอันนี้ข้างซ้ายนะตอนแรกตรงนี้ตีบไม่เห็นหลอดเลือดส่วนปลายตรงนี้เลย ไม่เห็นเลยตอนนี้เนี่ยพอลากลิ่มเลือดมาแล้วเนี่ยดูดตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยลิ่มเลือดอุดหลุดออกมาแล้วก็สามารถที่จะมีเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนปลายตรงนี้ได้นะนี่ก็เป็นลักษณะของหลอดเลือดของคนที่เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบที่ได้รับการดูดลิ่มเลือดออกไปแล้วเนาะซึ่งอันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าคุณจะรักษาแบบนี้ได้คุณต้องมาเร็วภายใน6ชั่วโมงแรก ถ้ามาเร็ว6ชั่วโมงแรกเนี่ยในโรงพยาบาลที่เขาสามารถรักษาแบบนี้ได้ต้องเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆนะอย่าง ในภาคกลางก็อาจจะเป็นกรุงเทพเนาะหรือว่าในภาคเหนือต้องเป็นโรงพยาบาลที่หมอไมค์ทำงานอยู่แล้วก็อาจจะมีแค่บางจังหวัดเท่านั้นนะแล้วก็ต้องส่งตัวมาตามขั้นตอนนะซึ่งอันนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายในการลากลิ่มเลือดเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ ส่วนมากจะเบิกได้ทั้งหมดแต่จะมีบางส่วนต้องชำระส่วนต่างนิดหน่อยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องมาเร็วใน6ชั่วโมงแรกแล้วก็ทำเอ็กซเรย์เส้นเลือดแล้วพบว่ามีหลอดเลือดแดงในสมองเนี่ยอุดตันแบบ 100% ถึงจะสามารถไปลากลิ่มเลือดได้ นะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะดีขึ้นเนี่ยเกิน 80% ถ้าเกิดว่าโอกาสสำเร็จในการเปิดหลอดเลือดเนี่ยเกิน 80% แต่ว่าต้องมาเร็วดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาเร็วได้นะต้องรู้สัญญาณเตือนก็คือว่าอ่อนแรงครึ่งซีกชาครึ่งซีกเนาะพูดไม่ชัดเนาะฟังไม่เข้าใจเนาะเดินเซฉับพลันเวียนหัวฉับพลันเนาะหรือว่าปวดหัวตามัวฉับพลันแบบนี้ให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเนาะแต่อย่ากระนั้นเลยนะครับ คุณไม่ควรจะเป็นโรคนี้นะถ้าคุณ รู้วิธีในการป้องกันตัวเองนะก็คือ วันนี้คุณเช็คสุขภาพหรือยังสาเหตุหลักๆคือเบาหวานไขมันโลหิตสูงความดันสูงวันนี้ตรวจเลือดว่าความดันตัวเองบ้างหรือยังถ้ารู้ก่อนรักษาก่อนโอกาสจะเป็นอัมพาตมันก็ไม่เยอะเนาะบุหรี่กับเหล้าเบียร์เลิกหรือยังเหล้าเบียร์รวมยาดองรวมไวน์แล้วก็รวมเหล้าขาวด้วยนะบางคนบอกคุณหมอผมไม่ได้กินเหล้าเลยแต่กินเบียร์ทุกวันหรือว่ากินยาดองทุกวันอะไรเงี้ยคือมันอันเดียวกันเนาะไม่มีใครที่จะเอาบุหรี่กับของมึนเมาเข้าปากคุณได้ยกเว้นเราเองถูกไหมเนาะอันต่อมานะ ก็คือว่าคุณออกกำลังกายหรือยังออกกำลังกาย 5 วันต่อสัปดาห์ ครั้งหนึ่ง30 นาทีแบบเหนื่อยปานกลาง แบบว่าออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยคนข้างๆ ฟังเราพูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง แบบนี้เรียกว่าเหนื่อยปานกลาง แต่ถ้าคุณออกกำลังกาย30 นาที30 นาทีแล้วแบบพูดรู้เรื่องทุกอย่างเลย คนข้างๆ ฟังรู้เรื่องทุกประโยคแบบนี้ไม่ดี แบบนี้เรียกว่าไม่เหนื่อยเลยนะครับ ในทางการแพทย์เราแบบนี้เรียกว่าไม่ใช่ aerobic exercise เนาะอันสุดท้ายคือการหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ การหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ยอย่างน้อย 7 ชั่วโมงถึง 9 ชั่วโมงต่อวันช่วงกลางคืนนะครับจะทำให้คุณเนี่ยสมองคุณได้พักผ่อนอย่างดี แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้ขณะหลับเนาะแล้วทำให้ก็ตอนที่คุณหลับลึกเนี่ยนะครับสมองกำจัดของเสียออก และก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายตัวเองขณะหลับทุกส่วนทุกระบบนะครับ ดังนั้นเนี่ยในครั้งนี้การที่จะช่วยป้องกันอัมพาตนะ คุณจะต้องทำหลาย ๆ อย่างควบคู่กันทั้งการตรวจสุขภาพตัวเอง รักษาตัวเองให้ดีเนาะพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็เลิกเหล้าเลิกเบียร์เนาะแล้วก็ออกกำลังกายให้เหมาะสมเนาะ